ครับ เรามาดูปัญหาพริกนะครับ ที่ปลูกแล้วจะได้ผลผลิตอยู่ดีๆนะครับ นี่ผลผลิตที่เสียดายมากเลยนะครับ ได้ผลผลิตอยู่แล้ว แต่ว่านะครับโรคมันกินรากนะครับโรคมันกินระบบรากมันนะครับ นี่เราแกะจน กระจุยกระจายหมดแล้ว คือเราดูสาเหตุมันนะครับ เพราะว่า โรคกินระบบรากที่เราเช็คดู มันก็จะมีกลุ่มพวก Fusarium wilt หรือคือโรคเหี่ยวเขียว นะครับโรคเหี่ยวเขียว
ลักษณะอาการของมันคือ
ลักษณะอาการมันจะ กินที่รากนะครับ กินระบบรากมันเลยรากจะออกสีน้ำตาลแล้ว นะครับ แล้วก็ เราพยายามจะดูระบบรากมันนะครับ นี่รากมันกินรากมันเสียแล้ว นะครับตรงนี้เป็นสีน้ำตาลแล้ว แล้วก็พาออกดู นะครับ ระบบรากมันออกดูสีน้ำตาลมาแล้ว คือมันกินระบบราก นะบอโดนแดดหน่อยก็เขียว พอสักพักหนึ่งก็เหี่ยวนะครับ
เหี่ยว
ก็เลยระบบรากมันไปแล้ว ก็คือจะมีอีกโรคหนึ่งก็คือรากเน่าโคนเน่านะครับ มันก็จะถ้าเกิดรากเน่าโคนเน่าก็จะกินขึ้นรากเหมือนกัน แล้วก็จะฟูเป็นกระจายสีขาวๆขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับรากเน่าโคนเน่า นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็คงจะเป็น Fusarium wilt สลับกับ รากเน่าโคนเน่าบวกกัน แล้วก็หนอนเจาะเข้าไปอีก มันก็เลยเป็นพาหะนะครับ การ รักษาก็ ครับจะใช้สารหยุกยาเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบน้ำ อย่าฉีดน้ำให้มันแฉะมากนะครับ ให้น้ำก็ระบบ คือมันจะแพร่กระจายโดยการพาหะก็คือหนึ่งแมลง แล้วก็น้ำนะครับ เป็นพาหะ
เนี่ยตัวนี้
นี่ตัวเป็น
ตัวเล็กๆเมื่อกี้ไหนละ
นะครับ มันก็จะเป็นพาหะที่
ตัวพาหะ
กัดต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งกัดต้นนึงอีกต้นหนึ่งแล้วก็ระบบน้ำนะครับ อย่าให้ระบบแบบไหล จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจากต้นนี้ไปสู่ต้นนี้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นพาหะอีกตัวหนึ่ง ที่ ทำให้โรคเกิดเร็วนะครับ รากเป็นสี
อืม
นะครับ ออกสีน้ำตาลแล้ว
รากมันดำ
สีน้ำตาลแล้ว
เป็นสปอร์ขาวๆขึ้นมา
ครับ สักพักก็สปอร์ขาวๆขึ้นมา
สปอร์ขาวๆฟูขึ้นมา
นะครับ ฟูขึ้นมานะครับ
ลักษณะต้นจะเป็นเขียวเหี่ยวลงมา
นะเหี่ยวเขียวขึ้นมานะครับ
เขียว
สวยครับนี่ พริก นะครับ อีกอย่างนึงก็คือพริกถ้าเป็นที่ลูกหรือเป็นที่ใบก็จะมีแอนแทรคโนสกินใบกินลูกนะครับ นะพริก
ดูให้ดีว่าเป็นแอนแทรคโนสหรือหนอนเจาะ
ดูให้ดีมันจะมีการระบาดของลูกมันก็จะมีแอนแทรคโนสแล้วก็ แมลงวันทองอีกตัวหนึ่งที่เจาะ อันนี้สวยอยู่ไม่มีอะไรเจาะ นะครับ
อันนี้เจอเหี่ยวเขียวอย่างเดียว
แค่ เหี่ยวเขียวรากเน่าโคนเน่ากิน นะครับเพราะบางที ใช้ยา ใช้ยารากเน่าโคนเน่าแล้วจะไม่หาย มันไม่ใช่ถูกโรคนะครับอีกโรคหนึ่งก็จะเป็นพวกโรคเหี่ยวเขียวที่ว่านะครับ ฟูซาเรียมเกิดจากเชื้อราฟูซาเรียมนะครับ
อันนี้คือเราผ่าให้ลูกค้าดูว่ามันเกิดจากอะไร
เราพาตรวจสอบดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ให้ดูว่ามันคืออะไร
ตอนแรกลูกค้าบอกว่าอะไรนะรากเน่าโคนเน่า
รากเน่าโคนเน่า ก็มันก็ประกอบกันนะครับแต่ว่าใช้ยารากเน่าโคนเน่าแล้วมันก็ไม่หาย
มันจะไม่หาย มันไม่ตรงโรค
นะครับมันอาจจะไม่ตรงนะครับ ก็ ลอง พอเชื้อโรคพวกนี้มันจะเฉพาะเจาะจงเจาะ ยาบางตัวแค่นั้นเองนะครับ โอ้กระจุกกระจาย
คือ
นะครับพึงปฏิบัติพริก การให้น้ำนะครับอย่าให้แฉะ นะครับอย่าให้แฉะ อย่าให้แฉะมากก็ลดแล้วก็ อย่าให้แฉะจนไหลท่วมไปอีกแปลงหนึ่ง การเตรียมดินเตรียมแปลงก็อย่าให้ดินแน่นเกินไปนะครับ นะครับ ระบบรากสำคัญมากถ้าเป็นปุ๊บ เลี้ยงไม่ไหวแล้ว รากเน่าตาย
ถ้าไม่มั่นใจถอนต้นมา
ครับถ้าไม่มั่นใจก็แวะมาครับถอนต้นมาอย่างนี้แหละครับ เราก็ตรวจสอบให้ได้แล้วก็จะจัดหยุกยาไปนะครับ ไม่แน่ใจก็ทั้งพริกทั้งข้าว
มะเขือ
มะเขือนะครับ ไม่แน่ใจต้นไหนก็เอา มาสักต้นหนึ่งนะครับให้รู้ เลยว่าเป็นโรคอะไร นะครับ เราอยู่ทุกวันครับ